มาแล้วครับขบวนตองห้านะฮะ ก็กำลังจะผ่านบ้านหนองแวงไร่นะครับ เจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับตอนนี้ ก็ เมื่อคืนก็มีห้าห้าเก้าอยู่นะไปแล้วนะครับถึงปลายทางแล้วนะตามหลังห้าหนึ่งเจ็ดไปเลยนะฮะ ห้าหนึ่งเจ็ดก็เมื่อวาน ออกหินลับหกโมงนะไม่เคยมาเวลานั้นตั้งทีนะ ก็ ถึงผ่านบ้านไผ่ประมาณตีหนึ่งครึ่งนะเมื่อคืนห้าหนึ่งเจ็ด ก็ถึงปลายทางก่อนห้าห้าเก้านะ QSY ห้าสองสี่สามนะฮะทำกระบวนตองห้าวันนี้นะครับโอ้วันนี้ยาวนะ ยาวมากครับตองห้าวันนี้